เรื่องราวบนผืนผ้าและการถักทอชุมชนกะเหรี่ยงยางหัก ราชบุรี ตอนจกด้าย สร้างลาย บนผืนผ้าซิ่นกะเหรี่ยงยางหัก ราชบุรี ผ้าแต่ละผืนจะใช้วิธีการสร้างลายหลากวิธี ทั้งทอผ้าพื้น ซึ่งจะอยู่บริเวณหัวซิ่น บนตัวซิ่นจะใช้การมัดย้อมและยกดอก ในส่วนล่างสุดคือตีนซิ่นจะสร้างลายโดยการจกดอก ในส่วนตีนซิ่นของผืนผ้าจะมีการสร้างลายโดยวิธีการจกเส้นด้ายทีละเส้นทีละเส้น ซึ่งถือเป็นขั้นของการทอลายที่ยากที่สุด และมีความละเอียดอ่อนสูง ใช้เวลานานกว่าจะได้ผ้าแต่ละผืน หากจกหรือยกเส้นด้ายผิด จะทำให้ลวดลายผิดตามไปด้วย
จก
ช่างทอจึงต้องมีความชำนาญและมีสมาธิในการทอสูงมาก การทอส่วนตีนซิ่นซึ่งจะเริ่มจากการขึ้นด้าย ตามความกว้างของตีนซิ่นโดยประมาณ 20 เซนติเมตร
เราจะคล้องเฉพาะสีดำที่เราจะจกลาย เพราะตีนซิ่นมันมีสองสี ช่วงล่างมันจะเป็นสีแดงหรือสีชมพูก็ได้ ที่เราจะจกเราจะจกได้สีดำ เพราะฉะนั้นไอ้ที่เราจะคล้องสกอร์เนี่ยเราก็คล้องเฉพาะสีดำ
ความสวยงามของลวดลายบนผืนผ้าซิ่นกะเหรี่ยงยางหัก ส่วนตีนซิ่นเกิดขึ้นจากการจกหรือควักเส้นด้ายสีต่างๆบนด้ายเส้นยืน ซึ่งเรียกว่าลายจก ลวดลายบนผืนผ้าส่วนตีนซิ่นจะมีความโดดเด่นด้วยด้ายที่เป็นไหม สีแดง สีเหลือง สีเขียว สีขาว และสีดำในยามบ่ายวันหนึ่งที่ใต้ถุนบ้านยายเซิ่ง ทองกระ มีการพูดคุยในเรื่องของผ้าซิ่นกะเหรี่ยง ยายบุญเลี่ยมทองอ่อน บอกชื่อลายเป็นภาษากะเหรี่ยงดังนี้
ไอ้ตั้งลาง จากคันตะเก ใครเคย สุผู้ดื้อ กันมาเกียงเนาะ
ชื่อลายต่างๆจากการบอกเล่าของยายบุญเลี่ยม
สีเหลืองฟ้า
และในหมู่ช่างทอผ้ากะเหรี่ยงตำบลยางหัก จะมีความเชื่อมโยงกับธรรมชาติ และสิ่งที่แวดล้อมรอบตัว จนเกิดเป็นความคิดสร้างสรรค์นำมาออกแบบเป็นลวดลาย หลายลายเป็นชื่อที่คุ้นเคยในภาษากะเหรี่ยง หลายลายมีชื่อเรียกในภาษาไทยเช่น ลายซ้อน หรือ ลายไก่พังหลัง ลายสานตะกร้า หรือลายกุ้ยไทย ลายลูกตาใหญ่ หรือ ลายมิซาพะดู
ลายตีนซิ่นของกะเหรี่ยงเนี่ยมีหลายสิบลายด้วยกัน แต่ที่ป้ากำลังทำอยู่นี้เป็นลายเล็กๆที่จะคั่นลายใหญ่ๆแต่ละลายก็ไม่เท่ากัน แล้วความยากความง่ายก็ต่างกัน
จากคำบอกเล่าของป้ากลึงคาผูก หนึ่งในต้นแบบของการทอผ้าของชุมชนกะเหรี่ยงยางหัก ลายที่จะถักทอบนผืนผ้าในส่วนตีนซิ่น จะมีหลายลาย ความยากง่ายของการทอแต่ละลายจะแตกต่างกัน ซึ่งการจะทอลายใดในผืนผ้า จะขึ้นอยู่กับช่างทอผ้าแต่ละคน เป็นผลทำให้ผ้าแต่ละผืนมีลวดลายไม่เหมือนกัน ลวดลายที่สรรสร้างบนผืนผ้าในวิถีชีวิตของชาวกะเหรี่ยงยางหัก นับเป็นความเจริญทางภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ ที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ซึ่งบ่งบอกถึงวิถีการดำรงอยู่ที่ผูกพัน เชื่อมโยงกับธรรมชาติ จนนำมาสู่ความคิด การประดิษฐ์เป็นลวดลาย และสื่อแสดงเป็นเรื่องราว ด้วยการถักทอเส้นด้ายบนผืนผ้า ที่เราคุ้นชินว่า ชุดกะเหรี่ยง วิธีการถักทอชุดกะเหรี่ยงของชาวกะเหรี่ยงยางหักราชบุรี ทั้งในส่วนของเสื้อและผ้าซิ่น ตั้งแต่การขึ้นด้าย การปักลวดลายบนเสื้อผู้หญิง การมัดย้อม การจก การยกดอกในผ้าซิ่น ล้วนมีวิธีการที่ซับซ้อนในการทอให้ได้ผืนผ้าที่สวยงาม จึงต้องมีการสั่งสมประสบการณ์ ผ่านการถ่ายทอดจากคนรุ่นหนึ่งสู่อีกรุ่นหนึ่ง ผ่านการฝึกทอ และการลองผิดลองถูก ทั้งหมดนี้ คือวิธีการถักทอผืนผ้ากะเหรี่ยงยางหัก อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี